สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาเปิดห้องเล่าเรื่องผี ทุกคนสามารถคอมเมนต์เรื่องผีมาได้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังนะ โอเค วันนี้เป็นเรื่องของพี่ฟ้าเพื่อนในเกม Roblox ของเรา ตอนนั้นเปิดห้องเล่าเรื่องผีด้วยกันนะ ใครไม่รู้จักหรอกว่าฟ้าไหนก็ไม่รู้ ก็รู้จักชื่อเล่นนะ ชื่อจริงไม่รู้จัก ก็ไม่ใช่เพื่อนจริงๆหรอก เป็นเพื่อนใน Roblox เฉยๆเนาะ นี่แหละ คือพี่ฟ้านะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ก่อนจะไปเข้ารับชมรับฟังเนี่ย ก็อย่าลืมติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์เราไว้ด้วยนะ โอเคนะ เดี๋ยวจะมาเริ่มเล่าเลย พี่ฟ้าเขาบอกว่า เดี๋ยวอันนี้เข้าเรื่องแล้วนะ พี่ฟ้าเขาบอกว่า ตอนนั้นน่ะ นอนอยู่ในห้อง กำลังดู TikTok อยู่ได้แหละ ทีนี้พี่ฟ้าบอกว่า อยู่ดีๆ ลมก็แรง แล้วทีนี้ฝนก็ตกลงมา ใช่ไหมล่ะ ฝนตกลงมาแล้ว พี่ฟ้าเขาบอกว่า ตอนแรกก็ไม่รู้สึกอะไรนะ แล้วทีเนี้ย พอแล้วทีเนี้ยแม่พี่ฟ้าเรียกไปกินข้าว พี่ฟ้าก็บอกว่า แป๊บนึงนะแม่ เนี่ย รอไป พี่ฟ้าบอกว่ารอสัก 2-3 นาทีเนี่ย แม่ก็เรียกกินข้าวอีกแล้ว พี่ฟ้าเดินออกไป ตอนเดินออกไปอะ เหมือนว่าพี่ฟ้าน่ะจะเห็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้อยู่นอกหน้าต่าง พี่ฟ้าก็ไม่ได้คิด ก็คิดว่าแบบตา มันน่าจะเป็นตาฝาดไปเองมั้ง เดินไปกินข้าว พอเดินกลับมาห้องอะ น้องก็ไม่ได้อยู่ ทีเนี้ย พอนอนลงอะ แม่บอกว่ารีบนอนนะ พรุ่งนี้ต้องไปทำงาน เข้าใจไหม พี่ฟ้าก็นอน ตอนพอแม่ปิดไฟนอนอยู่ แม่ปิดไฟ พี่ฟ้านอนอยู่ พี่ฟ้ารู้สึกเหมือนมีใครมานอนแบบข้างๆ แบบนี้เลยใช่ไหม เนี่ย อันนี้คือเรานะ อันนี้น้องเรานอนอยู่ข้างๆแบบนี้ แบบติดชิดแน่นกันแบบนี้เลยนะ ตอนน้องเราก็อยู่ในแมป Roblox ด้วยเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม โอเค ต่อไป เรื่องที่สองนะคะ ได้มาจากพี่โบ๊ท <coughs> พี่โบ๊ทบอกว่า ตอนสมัยพี่โบ๊ทประมาณ
พัดลมพัดเต็มในลูกโยง
ม.4 ในห้องน้ำอะ
เบิ่งโทรศัพท์มีไว้นะ ใกล้แล้วแม่
ตอนนั้น
แม่เติม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ดู พี่โบ๊ทอะบอกว่าตอนพี่โบ๊ทสมัย ม.4 <coughs> ก็คือวันนี้มาแบบ อีมันโคงมงเคงมาก <laughs> โอเค ในห้องน้ำชั้น 1 พี่โบ๊ทอะ
กรรมที่
มันจะเป็น มันเป็น
อาคาร
เป็นเหมือนเป็นแบบอาคารที่มันมีห้องน้ำในตึกอะ พี่โบ๊ทตอนนั้นพี่โบ๊ทอยู่ ม.4 อยู่ชั้น 2 นั่นแหละ
ของหวานมัน
ตอนไปเข้าห้องน้ำอะ คุณครู ผู้หญิงให้ไปสองคน ผู้ชายให้ไปคนเดียว ตอนนั้นมันเป็นประมาณกี่โมงนี่แหละ พี่โบ๊ทก็จำไม่ได้ แล้วตอนกำลังเดินไป เหมือนมีคนน่ะเดิน ทีเนี้ยพอพี่โบ๊ทเปิดประตูห้องน้ำ เปิดประตูแล้วก็ปิดห้องน้ำใช่ไหม เขากำลังจะนั่งลง นั่นแหละ ทีเนี้ยมันมีคนมาเปิดประตู เปิดประตู ทีเนี้ยพี่โบ๊ทบอกว่า ใครเปิดประตูกูเว้ย ขออนุญาตหยาบนะ ใครเปิดประตูกู มึงอยากจะดูตูดกูเหรอ ไอ้เงี้ย พี่โบ๊ทก็เดินไป แล้วทีเนี้ยประตูอะมันก็ปิดเอง วันนี้มีมาให้เล่าสองเรื่องนะ ใครอยากให้เราเล่าอะไรให้ฟังอีก คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้เลย บ๊ายบาย